ไม่รู้
ทำไมอะ เลือดถึงไม่หยุดสักที ทั้งที่พยายามแล้ว พยายามแล้วนะ ไม่นะ นายท่านคะ
構って。甘えて。見つめて。キスして。
เดีย อลวนรักจากฟากฟ้า
どうしてだかわかりません。わからないわからない。理由なんか後付けて後付け後付けて。あなたに惹かれて私のときめき回路曲がり出した。真面目なのではなくてきっと素直になれないだけ。あなたが望むことはすべてわかります。I'm your slave. あなただけは特別だから何でも言ってください。I'm your slave. あなただけを守るために私はここにいます。
อ้าว เป็นอะไรไปเหรอ ทำไมมาอยู่ตรงนี้ล่ะ
ยินดีต้อนรับกลับบ้านค่ะ
ขอโทษนะจ๊ะที่หายตัวไปตั้ง1 วันแน่
ไม่แล้วค่ะสถานที่เพื่อสุขภาพเป็นไงบ้างคะ
เพราะว่าหนูช่วยงานแท้ๆก็เลยได้พักผ่อนมากขึ้นนะ นี่จ้ะของฝาก
ให้หนูแล้วค่ะคุณยาย ว้าวน่ารักจังเลย อายุยืนยาว ขอบคุณมากค่ะจะเก็บรักษาเอาไว้อย่างดีเลยค่ะ
อ้าว มีแขกเหรอ
อ๋อค่ะคุณคีจากศูนย์ใหญ่นะคะ
อ๋อ เด็กผู้ชายคนนั้นนั่นเอง ตอนที่เด็กคนนั้นมาขอร้องให้บ้านหลังนี้เข้าไปอยู่ในโครงการโฮมสเตย์นั่นนะ ตกใจมากเลยนะ
คือว่าหนูอยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ
ไอ้ฉันเองมันก็ไม่ค่อยเข้าใจนักหรอกนะ แรกๆก็กะว่าจะปฏิเสธไปซะ แต่ว่า เพราะตาแก่นั่นแหละ
อ๋อ
ก็พวกยายน่ะไม่เคยมีลูกกับเขาเลยนี่นา
เพราะคุณตาเหรอคะ
เอาละต้องเตรียมอาหารเย็นแล้วล่ะนะ
อ๋อ คุณยายคงจะเหนื่อยสินะคะเดี๋ยวหนูทำเองค่ะ
<laughs> ถ้าหนูบอกให้ยายไปพักผ่อนให้หายเหนื่อยแล้วก็ยายคงรู้สึกแย่แน่เลยแล้วนะ
ให้ตายสิ ป่านนี้ละยังพาตัว Zero Number กลับมาไม่ได้อีกงั้นเหรอ ไอ้เจ้าบ้าซากิมันใช้วิธีไหนกันแน่นะ
รูบี้
คี
อยากจะพูดเรื่อง ความจริง เรื่องของคุณมิวนะครับ
ไม้บอล เช้าที่ไม่มีน้องสาวเนี่ยวิเศษจังเลยนะ
ได้ยินว่าอีกเดี๋ยวก็จะกลับมาแล้วไม่ใช่เหรอ
เออจริงสิเขาพูดอย่างนั้นนี่นา
นี่นายยังไม่คิดจะกลับไปอยู่ด้วยกันอีกงั้นเหรอ
ไม่เห็นจะเกี่ยวสักหน่อยอ่ะ
เอาเป็นว่ายังไงก็ต้องเจอกันพร้อมหน้าทั้งครอบครัวอยู่ดีอะยังจะว่าไม่เกี่ยวได้เหรอ
อืม
ทาเคยะกับนัตสึกิคือครอบครัว ทาเคยะกับเนเนโกะก็คือครอบครัวหรือเปล่า
อืม จะว่าไปมันก็คล้ายๆอย่างนั้นแหละนะ
งั้นก็หมายความว่า เนเนโกะก็รักทาเคยะด้วยเหมือนกันอย่างนั้นละสิใช่ไหม
ฮะเธอพูดอะไรนะอย่าพูดอะไรบ้าๆอีกนะ
แต่ว่านัตสึกิน่ะบอกว่าเพราะเป็นคนในครอบครัวก็เลยรักทาเคยะนะสิ
จะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงกันเล่า
งั้นเหรอ
ใช่แล้ว เรื่องนั้นไม่มีทางไปนไปได้หรอกนะ
เนเนโกะขาจุ่มลงไปแล้วนะ
ยายนั่นน่ะ วันนี้มาได้แล้วแฮะ
อ๋ออรุณสวัสดิ์มิวจัง
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกท่าน คือว่าเมื่อวานน่ะลาหยุดงั้นสินะ ค่ะ พอดีมีธุระนิดหน่อยนะคะ
เราก็นึกว่าเป็นแค่หวัดนอนซมซะอีกนะเนี่ย เป็นห่วงมากเลยรู้ไหม
ห่วงมากเลย
ขอโทษด้วยนะคะที่ทำให้เป็นห่วงนะคะ
จะลาออกเหรอครับ ทำไมถึงจะออกอีกแล้วครับ
ก็มีเรื่องอะไรหลาย ๆ อย่างให้คิดนะ คือว่าฉันอยากจะกลับไปอยู่ใน community อีกครั้งหนึ่ง การที่ได้เรียนรู้วิถีชีวิตของโลกในฐานะเดียสก็วิเศษอยู่หรอก แต่ว่าหน้าที่ในการประสานงานระหว่างคนที่อยู่บนโลกกับเดียสจาก community ก็เป็นงานที่มีเกียรติน่านับถือด้วยเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้น
การโฮมสเตย์น่ะ อย่างน้อยก็ทำให้เรารู้จักปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมนะครับ ถ้าคนเก่งๆ อย่างคุณมิวกลับมาก็คงจะช่วยคนที่ต้องทำงาน ควบหลายตำแหน่งอย่างผมได้มากแน่เลยละครับ ว่าแต่ เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
เปล่าแล้วค่ะ แม้แต่ตัวฉันเอง ก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน
ทาเคยะ
อืมมีอะไรเหรอ
แขนเสื้อของชุดนักเรียนมันลุ่ยออกมานะเรนก็เลยลองเย็บซ่อมมันดู
แหม เธอนี่หัวไวกับเขาเหมือนกันนะ
เอาไปใส่สิทาเคยะ
นี่อะไรกันเนี่ย จะทำอะไรนะฮะยายบ้าฮะอย่างกับชุดเด็กอนุบาลไม่มีผิดเลยอะ
แต่ว่าเรนน่ะคิดว่าทาเคยะจะดีใจซะ
เฮ้ยเธอนี่มันจริง ๆ เลยนะ
อ๋อ อีคุฮาระเนี่ยนายทำร้ายเรนจังอีกแล้วเหรอ
เลวที่สุด
เอ๊ะ ช่างเถอะ ก็เธอพยายามแล้วนี่นะ
เรนน่ะพยายามเต็มที่ ก็เลยถือโอกาสเย็บชื่อติดเอาไว้ด้วยนะ เผื่อว่าเกิดทำหายยังไงล่ะ
ชื่อเหรอหาทาเค
เรนน่ะพยายามอย่างเต็มที่แล้วนะทาเคยะจะชมเรนหรือเปล่า
ช่างเถอะเอาเป็นว่าเธอน่ะทำได้
แค่พยายามก็พอแล้วใช่ไหมคะ
มิว
แค่พยายามน่ะ ไม่ได้ช่วยให้มันดีขึ้นแล้วนะคะ
หืม
ฉันจะต้องแก้แค้นให้ได้ค่ะ คุณเรน คุณมาแข่งกับฉันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่สิ นี่คือการประลองต่างหากค่ะ วันนี้เราจะตัดสินแพ้ชนะกันด้วยวิธีที่เป็นธรรมเนียมของเดียสค่ะ
ยืดได้ด้วย
โฮรากะ คือชื่อของการแข่งขันที่ว่านี้ค่ะ ลูกบอลพวกนี้ได้บรรจุระบบการเปลี่ยนแปลงแรงโน้มถ่วงเอาไว้ภายใน มันจะกระเด้งไปมาตลอดเวลา ภายในขอบเขตของสนามแข่งจนกว่าพวกเราจะจับได้หมด จะปล่อยลูกบอลนี้ออกไปหลายๆลูก ฝ่ายไหนที่จับได้มากที่สุดก่อนถือเป็นผู้ชนะค่ะ วันนี้เป็นการแข่งแบบทางการ จึงขอคนนอกมาเป็นกรรมการค่ะ
สวัสดีครับ
ฮะนายเป็นใครอะ
คือผมเป็น Black Sheep ของเดียส มีชื่อว่าคีครับ
แบล็กเนี่ยอะไรหรอ
ก็ยังพวกงานเบตเตเล็ตทั้งหลายนะครับ
โกหกนะเดียสที่เป็นเด็กผู้ชายเหรอ
ชื่อ ทั้งสวยแล้วก็น่ารักแถมยังดูบอบบางยังไงก็ไม่รู้สิ
ขอบเขตของสนามแข่งคราวนี้ก็คือ 3 กิโลเมตรครับ ต้องกลับมาภายใน 3 ชั่วโมง บอลมีทั้งหมด 9 ลูก การแข่งปกติจะมีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอ่อนๆที่มีคลื่นความถี่ใกล้เคียงกับคลื่นสมองของผู้คุมออกจากลูกบอล เป็นการแข่งขันเพื่อวัดระดับความเด่นหรือว่าด้อยของธาตุว่าจะรับรู้ตำแหน่งของบอลได้เร็วขนาดไหน นี่คือกฎที่มีมาแต่เดิมครับ ในกรณีนี้
งั้นเหรอ
คุณมิวที่ไม่มีผู้คุม
พูดถึงเรื่องอะไรกันนะ
นั่น
ไม่สิ
สิ
ที่ไม่มีนายท่านเลยนั้น เพื่อความยุติธรรม จึงขอปิดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าครับ
รู้เรื่องหรือเปล่าอ่ะ
พูดง่ายๆก็คือ คนที่ได้ลูกบอลเยอะกว่าอีกฝ่ายจะเป็นผู้ชนะแล้วมั้ง
มีอะไรเหรอคะคุณเรน อยากจะพูดอะไรอย่างนั้นเหรอคะ
เรนนะไม่อยากจะแข่งขันเท่าไหร่หรอกนะ ถ้าเป็นไปได้แล้วก็ไม่อยากจะแข่งกับมิวเลย
วางใจได้เลยนะคะ ถึงฉันจะเป็นฝ่ายชนะ ก็จะไม่บอกให้คุณออกจากโรงเรียนหรอกค่ะ ดิฉันก็แค่อยากจะตัดสินแพ้ชนะกับคุณเป็นครั้งสุดท้ายเท่านั้นเองค่ะ
ครั้งสุดท้ายเหรอ
แต่ว่ามิวนะมักจะสอนอะไรต่อมีอะไรให้เรนอยู่เสมอ เรนน่ะรู้สึกขอบคุณมิวมากเลยนะ
ที่ดิฉันคอยสอนคุณก็เพื่อเกียรติยศศักดิ์ศรีของเดียเท่านั้นเองล่ะค่ะ จริง ๆ แล้วดิฉันน่ะเกลียดคนอย่างคุณมากที่สุดเลยนะคะ
มิว
ช่วยเตรียมการให้ด้วยค่ะ
ขอบเขตก็คือเมืองโคฮารุทั้งหมดครับ ถ้างั้น เตรียมตัว สตาร์ท
จะโอ้ย
ดิฉันไม่มีทางแพ้คนอย่างคุณแล้วค่ะ เฮ้ย
โหไปกันแล้วอะ
เอายังไงล่ะทาเคยะ
ก่อนอื่นเราไปดูลาดเลากันก่อนดีกว่านะ
ไม่ได้เจอตัวคุณเลนซะตั้งนานเลยล่ะนี่เป็นโอกาสที่จะจับตัวแล้วนี่
เฮ้ย ได้ลูกที่หนึ่งมาแล้วล่ะ ต่อไปก็ลูกนั้นสินะ
คงจะมุ่งหน้ามาแต่แถวนี้ละมั้ง
เดาไม่ถูกเลยนะ
เฮ้ย
นั่นน่ะมิวสินะ นี่มีเพิ่มอีกเหรอ
เฮ้ย
โอ้โห
อะไรกันเนี่ย
ตายได้อะไรล่ะเนี่ย
เดียสวิ่งไล่จับกันเหรอ
ทุกคนพยายามเข้าหนา
อะไรน่ะ นั่นเดียตัวน้อยที่เคยมา
ตาแกเดียเป็นคนทำงั้นเหรองั้นแกก็จงแหลกไปด้วยกันซะเลย
นี่ฉันไปกลับแกล้มกับไมค์คอฟฟี่ที่บ้านฉันนะดีใช่ไหมล่ะ
อ๋อกินไก่ย่างกับกาแฟเหรอ
ไม่ไหวละมั้ง
ฮะ
เฮ้ยเอาเล่นจังนี่นา
ไงทำอะไรอยู่เหรอเดี๋ยวสิอ้าวไม่สนเลย
มันก็แน่อยู่แล้วล่ะนะเรนจังน่ะมีคนที่ชื่ออิคุฮาระอยู่ในใจแล้วนี่นา
อ๋อ อย่างนั้นหรอกเหรอ เจ้าอิจฉาแล้วฮะเจ้าหมอนั่นน่ะ
ทำบ้าอะไรกันอยู่เนี่ยงี่เง่าจริงๆเลยทำงานพิเศษละ
ทำอะไรอยู่วะ น่าสนุกดีนี่นาทาเคยะ
ไม่ใจนะ
เอาละนี่ก็ลูกที่3แล้ว ใกล้ความจริงเข้าไปทุกทีแล้วล่ะนะ แหม รอเดี๋ยวก่อนค่ะท่านอิคุฮาระขอลูกบอลลูกนี้ให้ฉันด้วยนะคะ ช่วยกรุณาหยุดด้วยนะคะ
ถึงจะพูดแบบนี้ก็เถอะแต่จะหยุด
ไม่ปล่อยให้หนีไปได้แล้วค่ะ เฮ้ย
เดี๋ยวเจ๊บ้าที่เธอจับตรงไหนกันน่ะ
เฮ้ยตายแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยตรงนี้หรือเปล่านะหรือว่าลึกลงไปอีกอะ
มันไม่ใช่ลูกบอลนะ หมายบอล
สำเร็จแล้วล่ะค่ะได้ลูกที่4เรียบร้อย ท่านอิคุฮาระ กรุณาอย่าดิ้นสิคะ
ทาเคยะ
เจ็บจังเลยโอ้ย หุยหนักอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย มีอะไรทับอยู่นะนิ่มๆ
ไม่เห็นจะกลับมาเลย
นึกว่าจะตื่นเต้นกว่านี้ซะเอกนะ
โอ้ยแย่แล้วต้องรีบไปเรียนพิเศษแล้ว
เหลือเวลาอีกแค่2 นาที
ฉันก็ด้วยนะ
นึกว่าอะไรที่แท้มิวนี่เองอ่ะเฮ้ยเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย ให้ตายสิอย่ามาล้อเล่นนะ ถ้าจะทะเลาะกันก็ไปที่อวกาศสิ ทำไมมีแต่ฉันต้องเจอมนุษย์ต่างดาวแบบนี้นะ อ๋อ ปกติก็เอาแต่โวยวายแท้ๆแต่พอมาดูแบบนี้แล้ว
อามาซุนอิจูโซโกะ นายท่านคะนายท่านช่วยกรุณาเปิดด้วยเถอะค่ะ
มิวจะออกมานะ นี่เป็นคำสั่ง
อยู่ตรงนี้ นี่ไงยิงเร็วเข้า
นายท่านคะ
มิว เฮ้ยมิว
นายท่านคะ อย่านะ
อย่าบ้า
เดี๋ยวได้สิ เรนจังดิ
4 5 ลูก ถ้าอย่างนั้นผู้ชนะการแข่งครั้งนี้ก็คือคุณเรนสินะครับ
จบแล้วล่ะกลับกันเถอะ
เรนจังชนะแล้วล่ะ
คือว่าคุณเรน
ได้เลยนะเนี่ย
มิวจัง
ผมน่ะอยากจะถามด้วยแน่ใจสักครั้งหนึ่งนะครับ วิธียอมรับน่ะท่านอิคุฮาระเป็นคนขอร้องเองเหรอครับ มนุษย์โลกที่รู้เรื่องแบบนั้นได้เนี่ยมันน่าสงสัยนะครับ
ไม่ใช่
เอ๊ะ
ที่เรนเป็นทาสของทากิยะน่ะมันได้กำหนดเอาไว้แล้วล่ะ
หรือว่า เป็นไปไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นเธอก็
ทาเคยะ
ขอประทานโทษด้วยค่ะ ที่นี่
ดูเหมือนจะตกลงมาในหลุมที่เขากำลังก่อสร้างกันอยู่นะแถมไม่มีใครผ่านมาตั้งแต่เมื่อกี้ด้วยสิตกลงมาที่ไหนกันแน่เนี่ย นี่มิวช่วยลอยขึ้นไปข้างบนเหมือนทุกทีหน่อยได้มาฮะ อะมิว เป็นอะไรไปน่ะ กลัวอะไรอย่างนั้นเหรอ
ฉันน่ะ กลัวที่แคบๆแล้วก็มืดๆแบบนี้นะคะ เท้ามันก้าวไม่ออกนะคะ ท่านอิคุฮาระ
ดูท่าอาจจะปีนขึ้นไปได้นะ
ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องของดิฉันหรอกค่ะ ถ้าตั้งสติได้บางทีฉันคนเดียว ทำไมไม่ขึ้นไปล่ะคะ
จะปล่อยให้เธออยู่คนเดียวแบบนี้ได้ไงเล่า
กิฟเหรอ
ทาสอย่างพวกเราน่ะ ไม่อาจเป็นฝ่ายเลือกคนที่จะมาเป็นเจ้านายได้ เหมือนไม่มีทาง แต่ว่า ดุลลิขิต ที่ชี้นำมาจากสูงสวรรค์ ทาสกลับเป็นฝ่ายเลือกผู้เป็นเจ้านาย ส่วนฝ่ายที่ถูกเลือกเองก็ยอมรับสิ่งนี้อีกด้วย พวกเราเรียกปาฏิหาริย์ที่ข้ามพ้นความเป็นนายกับทาสแบบนี้ว่า กิฟต์ ยังไงล่ะครับ ใครๆต่างก็คิดว่าเรื่องแบบนั้นเป็นเพียงแค่ตำนานเพ้อฝันในหมู่ทาสนะครับ แต่ว่าความสัมพันธ์ของคุณกับท่านอิคุฮาระน่ะไม่ผิดแน่
นี่เรน
เนเนโกะ
ทาเคยะน่ะกลับมาบ้างหรือยังอะ เห็นแค่ตอนที่กำลังเหาะเล่นอย่างมีความสุขอยู่ แต่ก็ให้ตายสิ ของที่ทำตกไว้อะเอาไปคืนให้หน่อยนะ
ทาเคยะ ทาเคยะ
เอ๊ะ
ท่านอิคุฮาระ
เมื่อกี้นี้น่ะ เหมือนได้ยินเสียงของเรนเลยนะ
เสียงเหรอคะ หรือว่าบางทีคุณน่าจะเป็น นายท่านกับท่าที่เรียกว่ากิฟต์น่ะ สามารถรู้สึกถึงกันและกันได้ เรื่องเล่านั่น
กิฟต์เหรอ
ที่ทึกทักเองว่า คุณเรนใช้ไม่ได้น่ะ ใช่ มีความสุขได้โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องพยายามอย่างเต็มที่ถึงจะผิดพลาดก็ไม่รู้สึกผิดอะไรมากมาย เป็นแค่ของมีตำหนิ เหมือนกับฉันเมื่อสมัยก่อนเลย
ทาเคยะอยู่ที่ไหน
สงสัยจะคิดไปเองหรือเปล่านะ
เหมือนกับฉันเลย
เด็กคนนั้นน่ะ ทำผิดพลาดอีกแล้วนะ
ก็เป็นแค่ของมีตำหนินี่นาทาสแบบนั้นน่ะไม่จำเป็นต้องมีหรอก
มิว ไม่มีแผลใช่ไหม
นายท่านคะ ขอโทษด้วยค่ะนายท่าน
ไม่เป็นไรหรอกมิว มิวเองก็พยายามทำอย่างเต็มที่แล้วเหมือนกันนี่นา มิวที่เป็นแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วแล้วนะ
มิวนะจะพยายามให้มากขึ้นอีกค่ะสักวันหนึ่งจะต้องทำประโยชน์ให้กับนายท่านได้อย่างแน่นอนค่ะ
เฮ้ มีใครอยู่บ้าง
ท่านอิคุฮาระแผลนั่นน่ะ
ฮะอ๋อ ไม่เป็นอะไรมากหรอก ไม่เจ็บแล้วล่ะอ๋อหายแล้วอะ
เฮ้ยดีจังเลย
เดสทุกคนเนี่ยมีความสามารถในการรักษาแผลได้อย่างนั้นหรือเนี่ย
เรียกว่าสับเปลี่ยนพลังชีวิตมากกว่าการรักษาบาดแผลจะถูกต้องกว่านะคะ
โอ้โหสุดยอด
ไม่ได้วิเศษขนาดนั้นหรอกค่ะ พลังแบบนี้นะถ้าไม่สามารถใช้ปกป้องคนสำคัญได้แล้วก็ มันก็ไม่มีความหมายหรอกค่ะ ดิฉันเองนะ ในสมัยก่อนก็เคยมีนายท่านกับเขาเหมือนกันค่ะ แต่เกิดเรื่องขึ้นทำให้ท่านได้รับบาดเจ็บสาหัส ดิฉันกลับ นายท่านคะรอสักครู่ค่ะจะรักษาให้เดี๋ยวนี้ละค่ะ
มิว
ทำไมล่ะ เลือดถึงไม่หยุดสักทีนึง ทั้งที่พยายามแล้ว ทั้งที่ พยายามตั้งใจทำอย่างเต็มที่แล้วแท้ๆ
มิว พอได้แล้วล่ะ
ไม่นะ นายท่านคะ มิวน่าจะไม่ทำอะไรไม่ได้เลย คนอย่างฉันนะทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ ได้โปรดอย่าทิ้งมิวเอาไว้ ถึงที่อยากจะช่วย แม้จะต้องแลกด้วยชีวิตทั้งหมดของฉันก็ตาม พยายามแล้วแต่ก็ทำไม่ได้แค่พยายามนะมันไม่เกิดประโยชน์อะไรหรอกค่ะ
มิว
คุณเรนนะ ควรจะพยายามให้มากกว่านี้อีกนะคะเพราะว่าเดียสจะมีความสุขได้ก็ต่อเมื่อทำตัวให้มีประโยชน์กับนายท่านเท่านั้นเองแล้วค่ะ
เดียสน่ะเป็นอย่างนั้นหรอกเหรอเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ แล้วรู้หรือเปล่าคะว่า ทำไมพวกเราถึงกลับดาวบ้านเกิดไม่ได้นะคะ ถ้ามีวิทยาการที่สามารถเดินทางในอวกาศได้ ก็แค่ส่งคนมารับพวกฉันที่ติดอยู่ที่นี่นะจะทำไม่ได้ใช่เหรอคะ ไม่คิดบ้างเลยเหรอคะ
นั่นน่ะ
เป็นเพราะว่าไม่มีใครคิดที่จะมารับพวกเราต่างหากล่ะ อย่างพวกฉันนะ เป็นของที่จะเปลี่ยนสักกี่ครั้งก็ได้ ถ้าหากพวกฉันไม่มีใคร ต้องการเป็นเจ้าของแล้วล่ะก็มันก็ไม่มีแม้แต่ความหมายที่จะมีชีวิตอยู่อีกต่อไปแล้วล่ะค่ะ
เฮ้ย อย่าพูดอย่างนั้นนะ
ท่านอิคุฮาระ
คิดแต่ว่าคนอื่นจะคิดยังไงอะเรื่องแบบนั้นน่ะมันแปลกมากเลยไม่ใช่เหรอ
แต่ว่าก็เพราะนั่นคือเดียสนะคะ พวกฉันมีชีวิตอยู่ก็เพื่อที่จะทำสิ่งเหล่านี้ยังไงล่ะคะ
โอ้ยว่าไงดีล่ะถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฉันนี่แหละ จะเป็นคนที่ต้องการเธอเองอะ ไม่ใช่แค่ฉันนะ ทั้งเรนแล้วก็พวกที่โรงเรียนด้วยถ้าไม่มีเธอน่ะต้องเหงาแน่นอน เท่านี้คงจะพอเข้าใจแล้วสินะ
ไม่เข้าใจแล้วค่ะ พวกเราเดียทุกคนน่ะ
นั่นอะไรอ่ะ
ก็พวกยายนะไม่เคยมีลูกกับเขาเลยนี่นา
เข้าใจดีแล้วล่ะค่ะ
อายุยืนยาวเหรอ
เสียงนั่นน่ะหรือว่ามิวเหรอ
เอ๊ะ
ว่าแล้วเชียว ได้ยินเสียงแว่วๆมาจากในสวน ว่าแต่ว่าไปทำอะไรในนั้นอย่างนั้นเหรอ
คุณตาคะคุณยายคะ
บ่อน้ำแห้งนี่นะจำได้ว่าปิดตายไปแล้วนี่นะ
บ่อน้ำงั้นที่นี่ก็คือที่บ้าน
จ้าสวนที่บ้านไงล่ะ
สิจ๊ะ วันโชยุที่อยู่ต่าง
ขึ้นมาสิ
จะไปแล้วนะคะท่านอิคุฮาระ
เดี๋ยวสิ
ท่านอิคุฮาระ
ทาเคยะ
ฮะ เรน
นายท่านในที่สุดก็หาเจอสักทีนายท่าน
ไงเล่า
ฉุนเหรอ
หายไปไหนมาน่ะ
ความรู้สึกนี้มันอะไรกันน่ะ
ที่สุดเลย
ฉุนเหรอ
Let's go 明日もハッピー Go go 思議なハッピー。みんなみんないらっしゃい。ハッピーコスモス。きっと私のプワワは感じたんだね。それは天然だって。偶然だって。飛んで飛んで騒ごう。ハッピーコスモス。絶対無敵でぽよよよん。間違えても気にしない。だったらなんとかなりそう。周りのことははいはい構わない。悪い空の彼方へときめき探して。高く高くね。 3、2、1 で行くんだよ。未来の地図はどこにもありません。だから元気な笑顔で進みましょう。 Go! Go!
มิวแถวๆนี้นะมารู้สึก
คุณก็เป็นเหมือนกันเหรอคะ ดิฉันเองก็ เดียสตอนต่อไป
เดียสตอนต่อไป
เจ็บปวดจังเลย
เจ็บปวดจังเลย
จิตใจของมนุษย์โลกน่ะซับซ้อนจังเลยนะคะ